สวัสดีนักเรียนทุกคนวันนี้จะสอนในเรื่องของเอาใช้เอกสารทบทวนคณิตศาสตร์พื้นฐานเรื่อง ลำดับอนุกรมพร้อมด้วยข้อสอบโอเน็ต ตอนนี้ก็จะเป็นข้อสอบโอเน็ตอนุกรมตอนที่10ต่อจากคราวที่แล้วเนาะ ก็ นักเรียนทุกคนก็ใช้เปิดเอกสารเล่มนี้ นะเปิดไป หน้าท้ายๆแล้ว นะ ทุกคนเปิดไปหน้าที่54หน้าที่54เนาะ หน้านี้ หน้าที่54ก็ ฟังไปด้วยทำไปด้วยเนาะ แต่ข้อที่28ข้อที่28ระดับ n เป็น2 3 4กำหนดให้ an เท่ากับ2กำลัง n ลบ2คูณด้วย1 3ยกกำลัง n ถ้า an เท่ากับ a 2บวก a 3บวกไปเรื่อยๆถึง an แล้ว7จงหา729คูณด้วย a 6ก็เท่าไหร่ ข้อนี้คำตอบคือ212วิธีการทำแล้วก็ดูมาตีความว่า a 6เนี่ย มันก็จากตรงนี้เป็นหลักใช่ไหมจับตรง an นี่เป็นหลัก a 6ก็คือ a 2บวก a 3บวก a 4ทั้งถึงพจน์ที่6a 6นะตัวที่6 a 6 a 2 a 3 a 4 a 5 a 6มี1 2 3 4 5 5ตัวเนาะ เราก็ลองทดลอง แทนเข้าไปโดยใช้ an ตรงนี้เป็นหลักใช่ไหม an ตรงนี้คือ2กำลัง n ลบ2คูณ1 3กำลัง n แล้วก็เอาค่า n เป็น2มาแทนเข้าไป ตรงนี้ n เป็น3แทนเข้าไป n เป็น4แทนเข้าไป n เป็น5 n เป็น6แทนเข้าไปพอแทนเข้าไปปุ๊บ ก็เป็น2กำลัง2 2ลบ n ลบ2ก็คือ2ลบ2คูณด้วย1ส่วน3กำลัง2บวกด้วย2กำลัง3 n เป็น3เนาะ3ลบ2 1ส่วน3กำลัง3บวก2กำลัง4ลบ2คูณ1ส่วน3กำลัง4บวก2กำลัง5ลบ2คูณ1ส่วน3กำลัง5ต่อไปบวกด้วย2กำลัง6ลบ2คูณ1ส่วน3กำลัง6ตามนี้ก็หาค่าแต่ละอัน2กำลัง2 2กำลัง2ลบ2เป็น2กำลัง0 1ส่วน3กำลัง2ก็เท่า1ส่วน9ตรงนี้ได้เป็น2คูณด้วย1ส่วน27ตรงนี้ได้เป็น2กำลัง2คูณ1ส่วน81 2กำลัง3คูณด้วย1ส่วน243บวกด้วย2กำลัง4คูณด้วย1ส่วน729นะ a 6ก็ทำออกมา2กำลัง0มีค่าเป็น1ใช่ไหมก็ได้1ส่วน9อันนี้ได้2ส่วน27นี่ได้เป็น4ส่วน81อันนี้ได้เป็น2 3เป็น8 8ส่วน213อันนี้ได้เป็น16ส่วน729เนื่องจากตัวเลขมันน้อยง่ายๆเนาะเราก็ไม่ต้องใช้ การหาผลบวกอะไรนะ เอา729คูณ A6 ก็729คูณทั้งหมดนี่ คูณเข้าไปก็ใส่วงเล็บทั้งหมดแล้วคูณ729สังเกตดูว่าเลขจะตัดทอนกันได้ พอ729คูณเข้าไปปั๊บคูณ1ส่วน9ออกมาเป็นงี้คูณเข้าไปคูณเข้าไปคูณไปทุกๆตัวมากระจายเข้าไป พอคูณกระจายเข้าไปปุ๊บตัดทอนออกมาได้81อันนี้ตัดทอนกันหาร51อันนี้ได้36อันนี้24อันนี้16นะอันนี้รวมกันแล้วได้เป็น211ข้อนี้ก็ทำแบบนี้เอง นะก็ไม่ยากอะไรนักนะแต่ว่าก็จะดูโจทย์มันจะ งงๆหน่อยนะแต่ที่จริงถ้าเราทำแทนไปทำไปก็จะไม่ยาก แทนค่าไปอะไรก็จะไม่ยาก อ่ะต่อไปนี่คือข้อ28ผ่านไป ต่อไปข้อที่29ข้อที่29เนาะ กมลศักดิ์ขยายพันธุ์ต้นกุหลาบโดย การตอนกิ่งเพื่อจำหน่ายในวันแรกของเขาตอนกิ่งได้ยิ่ง20กิ่งนะวันแรก20วันถัดไปทำได้เร็วขึ้นมีทักษะใช่ไหม เพิ่มมากกว่าก่อนหน้านั้น5กิ่งเมื่อครบ7วันได้เท่าไหร่อันนี้เป็นตัวเลขง่ายๆนะนี่ คิดธรรมดาก็ได้มันใช้สูตรก็ยากเนี่ยคำตอบคือ245งั้น7วันก็คือ A1 A2 A3 A4 5บวก5บวก6 A7 7วัน วันแรก20วันที่2เพิ่มไป5กิ่ง25บวก30บวก35บวก40บวก15บวก50 7วันบวกกันก็ได้245กิ่งแค่นี้เองคิดอย่างนี้คิดเด็กชั้นประถมนะ เด็กชั้นป.3 ป.4 คิดนะอันนี้ ถ้าเราคิดอย่างเด็กม.6 ให้สมศักดิ์ศรีหน่อยก็ใช้เป็นอนุกรมเลขคณิตใช่ไหม20 25 30 35 40 45 50 A1 พจน์แรกเราก็ต้องคิด คิดอย่าง นักเรียนม.6 ให้มันมีศักดิ์ศรีหน่อยพจน์แรกคือ A1 เท่ากับ20อัตราสุด ผลต่างร่วม D เพิ่มขึ้นทีละ5ใช่ไหม ก็5นะ N คือ7ก็ใช้สูตร SN สูตร SN ผลรวม n พจน์แรก n ส่วน2คูณด้วย 2 a 1ส่วน n ลบ1คูณ d s 7ก็คือ s 7เท่ากับ7ส่วน2 2 a 1พจน์แรกคือ20บวก7ลบ1คูณด้วย6 d คือ5ออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ7ส่วน2คูณ40บวก3ออกมา7ส่วน2คูณ70ออกมาคำตอบได้เป็น245กิ่ง ซึ่งได้เท่ากัน อันนี้แบบ คิดแบบม.6 อันนี้คิดแบบป.ประถมป.อะไรดีอ่ะ คิดแบบชั้นประถมป.ถ้าป.อะไรดีอ่ะป.4 นะ คิดอย่างป.4 คิดอย่างม.6 <coughs> ก็แล้วแต่นักเรียนนะ ถูกเป็นใช้ได้ อ้าว ต่อไปอีกข้อหนึ่งเนาะ <coughs> ข้อที่ 30ข้อที่ 30กำหนดให้ an พจน์ที่ n ของลำดับซึ่งมี an บวก1เท่ากับ an บวกด้วย n เมื่อ n เป็น 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆและกำหนดให้มาว่า a4 พจน์ที่เท่ากับ26 a4 เป็น26พจน์ที่4เป็น26ให้หาผลบวก a1 บวก a2 บวก a3 เท่ากับเท่าใดคำตอบคือ64นะคำตอบ64วิธีการทำข้อนี้ไม่ยาก เป็นคล้ายๆลำดับเวียนว่ายตายเกิดเนาะ จับตรงนี้เป็นหลักเลยที่เขาให้มาเนี่ยต้องใช้แน่นอนเป็นหลักสำคัญ an บวก1เท่ากับ an บวก n สังเกตนักเรียนพจน์มันจะเป็นพจน์แรกคือ an ใช่ไหมพจน์ต่อมา an บวก1เพราะนั้นพจน์นี้พจน์หลังพจน์หลังเท่ากับพจน์ ที่อยู่ข้างหน้า <coughs> และบวกด้วย n an บวก1เท่ากับพจน์ที่อยู่ข้างหน้าและบวกด้วย n นั้นพจน์ที่4เท่ากับพจน์ที่อยู่ข้างหน้าพจน์4พจน์ที่3ก็ n n ก็ได้ พจน์ที่3บวก3พจน์ที่3เท่าพจน์ที่2บวก2พจน์ที่2เท่าพจน์ที่1บวก1อย่างเงี้ยตรงเนี้ยต้องเข้าใจเป็นความเข้าใจพื้นฐานที่ต้องเข้าใจว่าอย่างนี้นะ จากตรงเนี้ยเราตีความเป็นตรงนี้ให้ได้ตรงนี้ เริ่มต้นเลย นะ A4 เท่ากับ A3 บวก3แต่ A4 โจทย์ให้มาเท่ากับ26ก็ A3 บวก3เท่า26แทนเข้าไปปุ๊บ ย้ายข้างไปมาได้พจน์ที่3 26ลบ3ได้เก็บ23เก็บไว้ เก็บเอาไว้ก่อน ต่อไป A3 เท่าพจน์ที่2บวก2เพราะนั้น A3 เท่าพจน์ที่2บวก2 A2 บวก2พจน์ที่3คือ23มาแทนปุ๊บ ย้ายข้างไป A2 เท่ากับ23ลบ2เท่ากับ21น่าได้แล้วพจน์ที่2ได้ พจน์ที่2เท่ากับ A1 พจน์ที่2คือ A1 บวก1ใช่ไหม พจน์ที่2คือ21ใส่ไป A1 ไม่รู้แล้วก็บวก1ใส่ไปเพราะนั้นพจน์ที่1ก็เท่ากับ ย้ายข้างมา20ลบ1เท่า21ลบ1เท่า20เพราะนั้น A1 เท่ากับ20โจทย์ต้องการหา3พจน์รวมกัน A1 บวก A2 บวก A3 ก็เอา20บวก21บวกกับ23ปั๊บผมเป็น64ตอบ นี่ก็3ข้อ ครูสอน3ข้อให้นักเรียนไปทำ ข้อที่4เนาะ ให้ไปทำข้อที่4ให้ไปทำข้อ4ข้อนี้ นะคำตอบข้อนี้คือ คำตอบมันออกมาจะเป็นรากที่2ของ145มันจะเท่ากับประมาณเท่ากับรากที่2ของ144คำตอบคือประมาณ12นี่คำตอบข้อนี้ให้นักเรียนไปทำนะ ครูปิดไว้ก่อนนะให้ไปทำเองถ้า เฉลยหมดนักเรียนก็จะไม่ได้คิดเลย วันนี้โอเน็ตตรงนี้ก็สอนแค่นี้ให้ไปทำโอเน็ต ข้อ28 29 30ข้อ31แค่นี้